สวัสดีค่ะทุกทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ cutterblume วันนี้เราจะมา unbox อัลบั้มของ JAEHYUN ค่ะ ชื่ออัลบั้มว่าอ่า The J Album something เดี๋ยวขึ้นให้ ก็ มาแบบนี้ เราแกะตัวกล่องออกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นรอบ Shopee นะคะใน อ่า เขาเรียกอะไรในในออเดอร์เขาอะเขาจะมีการ์ดของ Shopee มาให้ด้วย นี่ เห็นไหม พี่เจ น่ารักอะแล้วอันนี้ก็จะเป็น จับเน็กไทเขาเรียกอะไรหูกระต่ายจับหูกระต่ายน่ารักอะ ในอัลบั้มนะคะ ของเราเรากดไปทั้งสองเวอร์ชัน อันนี้จะเป็น เวอร์ fansign แล้วอันนี้จะเป็นเวอร์ เออเขาเรียกอะไรอีเกมอีเวนต์ค่ะ JAEHYUN The First Album แต่เราเริ่มแกะจากอันนี้ก่อน หล่ออ่ะแบบ detail ดีมาก อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรอะปกไม่แน่ใจว่าด้านหน้าหรือด้านหลัง แล้วก็อันนี้ ดูดิความ detail อะแบบ เห็นแบบแบบเห็นแบบแบบ ไว้ก่อนละกันให้ดูในเล่มก่อน นี่เขาจะมีความแบบนี้ ออกัส JAEHYUN The First Album สองศูนย์สองสี่ ในเล่มก็จะเต็มไปด้วยรูป JAEHYUN จากทุกเพลงคือดีมาก ดีแบบ ดูดิ ไม่เขาหล่อจังเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ แล้วก็ท้ายเล่มก็จะให้เป็น เป็นตัว ตัวซีดีมาเหมือนเดิมนะคะ เรามาลุ้นกันดีกว่า Let me take you out sun is going down อืม แล้วก็จะได้ที่คั่นมาแบบนี้นะคะ หล่ออ่ะ อุ๊ย แล้วก็จะเป็นการ ว้าย ว้าย หล่ออ่ะแล้วก็จะเป็น โปสการ์ด เราก็จะมีภาษาเกาหลีอยู่ข้างล่างแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยแปลแล้วกัน เพราะเราอ่านไม่ออกเลย วี อันนี้คือเซตเดียวกันปะ อันนี้คือเซตเดียวกันถูกไหม ชุดเดียวกันเลย โลตา หล่ออะ การ์ดเอาออก ส่วนอันนี้ใส่คืนไว้ อุ้ย ใส่คืนไว้ก่อน ไปต่อกันที่ เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ อุ๊ย แกะยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็จะมี detail อันนี้มาให้ แล้วก็จะเป็น มีสายรัดให้แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้แมว ก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ให้ ใช่ไหมแล้วเนี่ย ใช่ไหมแล้วเนี่ย ยาวขึ้น จะมีผู้ช่วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แบบนี้ มีรูปหนึ่งรูปอยู่ตรงนี้แล้วก็ ข้างหลังจะเป็น เนื้อเพลงนะคะ ครบทุกเพลงเลย detail ดีมาก แล้วก็จะมี เป็น ซี ดี นะคะ J-World ไม่ใช่ J-World JAEHYUN The First Album สวยอะ สีสวยมาก แล้วก็ในเล่ม เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีรูปคุณ JAEHYUN แบบนี้เลย เห็นไหม คือน้องเขามาเป็นชั้นๆแบบนี้ แบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เขาไม่ได้ติดกันมานะคะ เขาแบบ เป็นหน้าใครหน้ามัน แล้วก็ไม่ได้ติดกับอะไรทั้งนั้น ก็จะเป็นหน้า JAEHYUN JAEHYUN เรื่อยๆ ดูดิ หล่อมาก คุณพี่ หล่อมากๆแบบ ไม่อยากมีชีวิตอยู่ เฮ้ย หล่อจริงๆค่ะ ไปต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์ อันนี้น่าจะเป็นแทททู หน้ามันแบบเคลือบๆ นี่ มีความ detail อันนี้คือการ์ด มันเงยหน้าอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นดอกแดนดิไลออน อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นฟิล์มนะคะ โพลารอยด์ แล้วก็จะมีภาษาเกาหลีอยู่ อันนี้เป็นรูป JAEHYUN ถือดอกไม้ ดีอ่ะ หล่อทุกรูปเลยอ่ะ เป็นรูป JAEHYUN ใส่หมวกแบบนี้แบบนี้ ดีอ่ะ อ๋อ แล้วก็มีสติกเกอร์อีกหนึ่งอันนะคะ คืออันนี้ ให้ แล้วก็จะเป็นการ์ด ตึ้ง เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนแต่ไม่เหมือน เหมือนแต่ไม่เหมือน ชุดเดียวกันเลยคุณพี่ อ้าย <laughs> เออรอบนี้ไม่ได้ความแตกต่างเลยนะคะ แต่ก็หล่อทั้งสองแบบ ขอเล่าความประทับใจก่อนเพราะว่าเราเพิ่งรู้จัก JAEHYUN เมื่อต้นปีทุกคน แล้วทีเนี้ยเราอะก็คือเราลงอ่าอัลบั้ม Walk ไปใช่ไหมคะ แล้วเราลงไปประมาณของเราคนเดียว สิบสอง อัลบั้ม แล้วแบบรู้สึกว่าต้องพอแหละ เพราะเพื่อนแบบว่าเฮ้ยพอไหมมึงเราแบบเราพอไหม เพราะว่ายอดมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เออเราก็เลยแบบโอเคงั้นพอก็พออะไรเงี้ย แล้วสุ่มมาเราได้เป็นผู้โชคดีลำดับแบบพันห้าอะไรเงี้ย นั่งไกลมาก มองไม่ไม่ได้มองเห็นเลย แล้วก็ แต่ก็ยังดีที่แบบได้เจอเขาแบบในงาน เพราะว่าแบบคนที่เขาไม่ได้มันมีเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจจังเลย แล้วพอจบงานนั้นน่ะ ก็มานั่งลุ้นว่า JAEHYUN น่ะ ที่เขาเพิ่งปล่อยอัลบั้มเดี่ยวอ่ะ เขาจะมีสไตล์ในไทยไหม ซึ่งมี แล้วฉันน่ะก็ไปลงทรายเหมือนกัน ลงทรายกับลงเกมอีเวนต์ แล้วเราแค่รู้สึกว่าเราอยากได้ ถ้าเราไม่ได้ทรายอ่ะ หมายถึงว่าไม่ได้ขึ้นไปเซ็นกับเขาอะ เราอะอยากได้เกมอีเวนต์มากกว่า เพราะว่าเกมอีเวนต์อะมันไม่มีใครถ่ายมาลง แต่งานทรายมันมีคนถ่ายมาลง เราก็เลยแบบอยากได้เกมอีเวนต์จังเลยอะลงลงไปก่อนแบบ ลงแบบปล่อยใจ สามอัลบั้มก็พอแล้ว ตอนแรกจะไม่ลงละ จะลงแค่อัลบั้มเดียวละ ตอนแรกแต่แบบเห็นแล้วมันอดไม่ได้ มันแบบอีกนิดนึงแล้วกัน อีกนิดนึงแล้วกัน แล้วพอแบบ คือของ Shopee อะ แอปเขาจะสุ่มใช่ไหมคะ แล้วแบบเราอะ เราแค่รู้สึกว่ารอบที่แล้วอะ เรากดไป สามรอบ สี่รอบ รอบละ รอบแรกห้า รอบสองหนึ่ง รอบสาม ห้า สี่ สี่ เป็นสิบ แล้วก็ แล้วก็ซื้อต่ออีกสองอัลบั้ม เป็นสิบสอง เราก็เลยได้ รอบนี้เราเลยรู้สึกว่าไม่ได้ ถ้าจะอยากได้จะต้องกดแยกเป็น หนึ่งอัลบั้มต่อหนึ่งออเดอร์ เพราะว่ามันนับจากเลขออเดอร์ มันไม่ได้นับจากจำนวน ถ้าเราอยากได้เราต้องกระจายความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด เราก็เลยกดไปแบบสามรอบสามอัลบั้ม แล้วเราก็ได้จากออเดอร์สุดท้ายที่เรากด ได้เป็นสิทธิ์ Hi Bye จากงาน fansign ก็ได้ Hi Bye ใกล้ๆแบบ bye bye แล้วก็ bye bye ยิ้มแก้มแจฮยอนก็ คือเขาเป็นคน เขาเป็นคนช้าๆ เขาก็จะแบบ bye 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 เรารู้สึกแบบประทับใจมากเพราะเขาสบตาทุกคนแบบเขาพยายามจะสบตาทุกคนให้ได้แม้กระทั่งเราอะไรเงี้ยเขาก็ยังสบตาเราแล้วเราแบบ เขินแบบหลุดไปเลยเราหลุดไปเลยแบบ ตายฉันตายไปแล้วเพราะว่าฉันแบบ หลุดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะเราอะไม่ได้งานโกแฮ แล้ว ก่อนวันงาน Shopee Go Hair โทรหาเราแบบสวัสดีครับจากแบบโกแฮนะอะไรเงี้ยเออคุณลูกค้าแบบติด สำรอง สนยังสะดวกมาร่วมงานไหมเราก็แบบ อ๋อสะดวกค่ะแบบสะดวกอะไรเงี้ยแล้วการสุ่มที่นั่งเป็นการจับขึ้นมาได้สายรัดข้อมือเป็นที่นั่งไหนก็คือได้ที่นั่งนั้น ดวงอะเนาะมันมันได้ไฮบายไปแล้วอะมันก็ไม่ได้ซ้ำจ้าฉันได้ บี ซี คือแถวโซนกลางค่อนไปทางหลังแถว S ไกลมากจาก สี่พัน คนแล้วแบบ แต่ก็ยังดีแบบเออยังมองเห็นเขาอยู่ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยพอๆกับงานวอล์กเลยแล้วเรารู้สึกแบบ แจฮยอนหล่อแล้วก็แสนดีมากงานนี้ไฮบายเขาแบบเขานั่งลงแล้วก็เขาก็ไฮบายแบบดีอ่ะดีไปหมดเลยแล้วรู้สึกว่า แจฮยอนเป็นอีกหนึ่งคนที่ควรถูกสนับสนุนนะ แบบเจอกันอีกครั้งหลังออกจากกรมเจอฉันแน่นอน
วันนี้ก็ไปแบบอ่อมๆแล้วนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าหลังจากที่แจฮยอน ออกจากกรม บ๊ายบาย